สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวซนคนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่บ่าวซนได้อัปเดตลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมในแต่ละครั้งนะครับ สอน. งัด 4 มาตรการแก้ปัญหาอ้อยไฟไหม้ จูงใจชาวไร่ตัดอ้อยสด ชาวไร่ได้เงินเพิ่ม 200 บาทต่อตันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คือแนวทางและนโยบายจากสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับ ที่จะเสนอไปทางกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ใช้ 4 มาตรการแก้ปัญหาอ้อยไฟไหม้ จูงใจส่งอ้อยสดเข้าสู่โรงงาน เพื่อเพิ่มมูลค่าให้ได้ตันละ 200 บาทนะครับ ชาวไร่จะได้ตันละ 200 บาท พร้อมตั้งเป้าฤดูการผลิตปี 2563/64 อ้อยไฟไหม้จะเข้าหีบไม่เกินร้อยละ 20 นะครับ สำหรับข่าวนี้นะครับ นายเอกพัฒน์ วังสุวรรณ เลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย หรือ สอน. เปิดเผยว่า จากมติคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย เมื่อปี 62 มีมติเห็นชอบให้ปรับสัดส่วนการรับอ้อยไฟไหม้แต่ละวันของโรงงานน้ำตาลไม่เกินร้อยละ 50 ของปริมาณอ้อยเข้าหีบทั้งหมดต่อวัน โดยการหีบอ้อยในฤดูกาลผลิตปี 2562/2563 ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2562 จนถึงวันที่ 25 มีนาคม 2563 ระยะเวลาเปิดหีบ 116 วัน มีปริมาณอ้อยไฟไหม้ 37 ล้านตัน หรือคิดเป็นร้อยละ 49.65 จากปริมาณอ้อยเข้าหีบทั้งสิ้น 74 ล้านตัน ถือเป็นก้าวแรกของความสำเร็จนะครับ ดังนั้นสำหรับในฤดูกาลผลิตปี 2563/2564 ตั้งเป้าปริมาณอ้อยไฟไหม้จะต้องลดลงเหลือร้อยละ 20 ของปริมาณอ้อยเข้าหีบทั้งหมด เพื่อลดปริมาณฝุ่นละออง PM 2.5 และข้อร้องเรียนจากประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอ้อยไฟไหม้ โดยใช้แนวทางการดำเนินงานเพื่อแก้ไขปัญหาอ้อยไฟไหม้ และยังตอบสนองนโยบายของรัฐบาลในการแก้ปัญหามลพิษด้านฝุ่นละออง ซึ่งสำนักงานอ้อยและน้ำตาลทรายหรือ สอน. เสนอดำเนินการ 4 มาตรการประกอบด้วยนะครับ 1. กำหนดราคาส่วนต่างให้ราคาอ้อยสดมากกว่าอ้อยไฟไหม้ตันละ 200 บาท ให้มีความคุ้มค่ามากพอที่จะเป็นแรงจูงใจให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดมากขึ้น 2. จัดหาเครื่องมือเพื่ออำนวยความสะดวกให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดมากขึ้น โดยใช้งบประมาณกองทุนอ้อยและน้ำตาลทราย เช่นการจัดหาเครื่องสางใบอ้อยให้สมาชิกกลุ่มการเรียนรู้เพื่อพัฒนาด้านอ้อยที่ปัจจุบันมีอยู่ 280 กลุ่ม เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยมีการรวมกลุ่มและพัฒนาประสิทธิภาพการจัดการอ้อยสดครับ 3. ในกรณีที่มีนโยบายให้การช่วยเหลือหรือสนับสนุนจากภาครัฐจะให้สิทธิ์เฉพาะเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดเท่านั้นนะครับ 4. ออกมาตรการทางกฎหมายเพื่อให้โรงงานมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาไม่ให้ปริมาณอ้อยไฟไหม้เกินกว่าร้อยละ 20 ของปริมาณอ้อยเข้าหีบทั้งหมดนะครับ สำหรับความคิดและนโยบายนี้นะครับ ที่นายเอกพัฒน์ วังสุวรรณ เลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือ สอน. นะครับ ที่จะเสนอผ่านทางกระทรวงอุตสาหกรรม เพื่อเสนอไปยังคณะรัฐมนตรีในปีฤดูกาลเปิดหีบปี 2563/64 เพื่อจูงใจชาวไร่อ้อยให้ตัดอ้อยสดมากขึ้นนะครับ และจะได้รับเงินเพิ่มนะครับ นี่เป็นแนวทางนะครับ ที่ยังไม่ผ่าน ครม. นะครับ แต่นำเสนอให้ท่านผู้ชมก่อนนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ